เคล็ดลับ แก้ปัญหารากเน่า วิธีรดน้ำต้นกล้าให้แข็งแรงขึ้นทันที ปลอดภัยครับ โตไวนะครับ รากบึ้มครับผม และในวันนี้นะครับก็จะมาพบครับกับข้อมูลที่ผมจะได้แนะนำเนื่องจากมีสมาชิกเนี่ยก็สอบถามกันมาเยอะมากครับเรื่องเกี่ยวกับปัญหาการรดน้ำนะครับโอ้ยนะครับส่วนแรกแล้วเนี่ยปัญหาทั่วไปก่อนๆเลยครับก็จะมีปัญหาเนี่ยจากหนึ่งเลยก็คือเวลาเรารดน้ำเนี่ยผิดวิธีก็รากเน่านะครับดินเนี่ยชุ่มจนเกินไปนะครับไม่ได้มีการปรุงดินให้อย่างเต็มที่นะครับก็เกิดปัญหารากเน่าตามมาครับหรือบางทีเนี่ยเวลาเรารดน้ำจนเกินไปเนี่ยต้นก็ไม่โตนะครับผมหรือบางท่านเนี่ยครับก็ดูว่าหน้าดินนะครับแห้งแล้วก็รดเสริมไปทำให้มีการเรียกว่าน้ำมันชุ่มจนเกินไปนะครับไม่มีการระบายน้ำต้นก็ตายนะครับหรือรากเน่าหยุดการเจริญเติบโตไปอยู่ดีครับซึ่งทั้งหมดปัญหานี้เลยนะครับจากปัญหาส่วนมากแล้วที่เป็นกันเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยจะมาจากเรื่องอุปกรณ์ก่อนผมแนะนำก่อนเลยนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้อุปกรณ์การรดน้ำเนี่ยผมแนะนำครับว่าให้เป็นรูปแบบของฝักบัวรดน้ำนะครับหรือถ้าเป็นรูปแบบนี้ นี่นะครับเมื่อจะเห็นนะครับว่าจริงๆนะตัวนี้จะกระจายเยอะมากนะครับมันจะเป็นเส้นกระจายแบบ ใหญ่เลยนะครับแต่เวลาถ้าเกิดเราปรับหัวมันก็แรงจนดินเนี่ยเปิดเลยนะครับอันนี้ผมก็มาประยุกต์นะครับผมเนี่ยเอาท่อเหล็กมาใส่นะครับใส่สายรัดนะครับผมพอเวลาเรายิงออกมาแล้วเราก็ปรับหัวให้ลงนะครับตรงนี้ก็จะทำให้น้ำเรียกว่าเม็ดมันใหญ่ขึ้นนะครับและน้ำมันสามารถลงไปถึงดินได้ง่ายนะครับเพราะบางท่านเนี่ยก็อาจจะที่ผมเจอเนี่ยนะครับก็คือบางท่านใช้เป็นรูปแบบของ Foxy พอเวลาเราฉีดนะครับลองนึกภาพนะครับน้ำมันเม็ดเล็กเนี่ยนะครับมันก็จะขังอยู่แค่หน้าดินนะครับน้ำมันไม่ลงไปนะครับเราอาจจะต้องฉีดเยอะแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเยอะมากพอหรือเปล่าที่ต้นจะต้องการครับผมซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมอยากจะแนะนำก่อนนะครับโดยปกติการให้น้ำเนี่ยอย่างที่ผมเรียนแจ้งว่าเราไม่จำเป็นต้องให้เยอะเลยนะครับเราเนี่ยให้เนี่ยโดยปกติเนี่ยต้นกัญชาเนี่ยเราต้องให้เนี่ยนะครับหนึ่งถึงสองวันต่อครั้งครับผมโดยผมแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับวิธีการดูนะครับเวลาเราลดไปแล้วเนี่ยหน้าดินนะครับจะเกิดการเรียกว่า พอเราลดไปดินมันจะชุ่มใช่ไหมครับถ้าเราผสมดินอย่างถ้าผมเคยแนะนำไปก็คือรูปแบบของดินที่เป็นแบบพีทมอสหรือว่าถ้าเราสามารถผสมเองได้อย่างที่ผมเคยแนะนำสูตรไปอันนี้ ไปกดดูได้นะครับผมเราเนี่ยครับสามารถครับที่จะผสมดินดินรูปแบบนี้จะดีอย่างหนึ่งคือไม่ได้อมน้ำครับเพราะบางท่านเนี่ยถ้าไปซื้อดินปลูกบางทีเขาไม่ได้มีการหมักหรือไม่ได้รูปแบบของการที่มาดินมาสลับปลูกกล้าแบบนี้ครับพอใส่ดินไปเนี่ยดินมันจะออกเป็นโคลนออกเละๆต้องเรียนแจ้งว่าอันตรายกับรากครับส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นรูปแบบของพีทมอสหรือดินค่อนข้างที่จะร่วนซุยและส่วนมากสมาชิกเนี่ยถ้าเราเป็น indoor นะครับจะเจอปัญหานี้กันค่อนข้างเยอะครับเพราะถ้าเป็นรูปแบบของ outdoor เนี่ยต้องเรียนแจ้งอย่างที่ผมพูดหลายครั้งว่า องค์ประกอบธรรมชาติเนี่ยมันหลายอย่างครับผมแต่พอนะครับเป็นรูปแบบของ indoor เนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าต้นเนี่ยนะครับอยู่แค่ในกระถางเนี่ยเราก็ต้องพยายามดูแลหรือควบคุมดินเนี่ยให้ดีนะครับและน้ำเนี่ยก็มาเป็นปัจจัยสำคัญครับผมข้อแนะนำเนี่ยเบื้องต้นสำหรับน้ำก่อนอย่างผมเนี่ยนะครับก็จะมีเป็นรูปแบบของถังนะครับที่มีการเก็บน้ำเอาไว้นะครับ หนึ่งถึงสอง วันก่อนนะครับเป็นถังใหญ่เลยผมก็เปิดใส่น้ำเอาไว้ ทิ้งเอาไว้นะครับให้คลอรีนนะครับหรือให้อากาศเนี่ยมันออกไปก่อนอย่างที่ผมแจ้งเสมอครับน้ำประปาเนี่ยใช้ได้นะครับแต่เปิดทิ้งไว้ก่อนสัก หนึ่งถึงสอง วันหรือถ้ามีตัวปรับ pH เนี่ยให้ชัวร์ก็ใส่ไปเลยครับให้น้ำเนี่ยชัวร์ก่อนเพราะบางทีเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรปนเปื้อนมาบ้างนะครับแม้กระทั่งน้ำฝนเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะมีอะไรปนเปื้อนติดมาเราก็ควรที่จะพักเอาไว้ก่อนก่อนที่จะนำมาใช้งานนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมอยากแนะนำอีกส่วนสุดท้ายนะครับในส่วนของการให้น้ำที่ผมพูดครับว่าทำไมเนี่ยการให้น้ำถึงไม่เยอะผมอธิบายภาพนะครับว่า ถ้าให้นึกเนี่ยนะครับตามที่ผมเคยพูดตลอดเลยว่าให้รากนะครับมันอยากน้ำครับผมพอมันอยากน้ำเนี่ยนะครับมีทริคหนึ่งแรกก่อนก็คือเราลดนะครับรอบกระถางสมมุติถ้าอยากเป็นกระถางเพาะ แบบนี้ครับนี่นะครับเราก็ลดเนี่ยวนรอบกระถางนะครับสมมุติถ้าต้นอยู่แบบนี้จิ้มอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะลด วนรอบนี้ได้เลยนะครับและนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับหรือถ้าเราอยากรู้ว่า ถ้าอยากให้ชัวร์เลยถ้าตามปกติเลยดีๆเลยเนี่ยลดไปเลยครับให้มันชุ่มเลยนะครับเพราะว่าเป็นรูปแบบดินอย่างเงี้ยน้ำเนี่ยมันจะไหลออกอยู่แล้วนะครับให้ดินชุ่มไปเลยนะครับแล้วก็ทิ้งเอาไว้ได้เลย หนึ่งถึงสอง วันจนเรารู้สึกว่าดินมันแห้งแล้วเนี่ยนะครับเราค่อยมาลดเพิ่มต่อไปก็ยังได้ครับผมโดยผมอาจจะอธิบายแบบนี้นะครับว่าเป็นเรื่องดียังไงนะครับอย่างต้นกัญชาเนี่ยบางทีเนี่ยต้องเรียนแจ้งก่อนว่าถ้าใครที่ปลูกเนี่ยค่อนข้างจะรู้ว่าน้องเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่เหมือนกับต้นไม้รูปแบบอื่นนะครับค่อนข้างจะเอาแต่ใจนะครับใครปลูกรู้สึกจะรู้ว่า น้องเนี่ยมีเสน่ห์นะครับบางทีเนี่ยทำอะไรผิดใจ ย้ายย้ายกระถางพร้อมกันรดน้ำเหมือนกันแต่ก็อาการออกมาไม่เหมือนกันนะครับเพราะเป็นรูปแบบ indoor เนี่ยการดูแลค่อนข้างที่จะต้องดูแลแบบว่าเข้าใจนิดหนึ่งครับเพราะถ้าเข้าใจที่เราปลูกแล้วเนี่ยนะครับว่าแดดมายังไงน้ำดีลมมาแบบไหนเนี่ยเราสามารถที่จะปลูกได้อะไรก็ได้ครับผมมันสามารถทำให้ต้นเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นด้วยครับและในส่วนของการให้น้ำที่ผมบอกว่า วนเนี่ยนะครับพอเวลารากเนี่ยนะครับต้องการน้ำครับรากก็จะชอนชัยออกไป ถ้าปกติเวลาเราราดครับผมและดินยังชุ่มๆเนี่ยดินก็จะกดตัวลงไปครับ แล้วพอเราปล่อยนะครับเนื่องจากพอในส่วนผสมเนี่ยเรามีพวกขุยมะพร้าวเป็นหลักด้วยนะครับค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้อุ้มน้ำครับแล้วพอตัวของขุยมะพร้าวเริ่มแห้งก็จะพองตัวนะครับทำให้เป็นการเกิดรอยแตกเนี่ยระหว่างดินนะครับและรากก็สามารถที่จะชอนชัยออกมามันเป็นวิธีแบบเรียกว่าทำให้รากเนี่ยนะครับเร่งครับให้รากเนี่ยสามารถที่จะกระจายตัวได้ดีมากขึ้นครับผมวิธีนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับและเนี่ยครับเรามาดูกันเลยเดี๋ยวผมจะทำครับวิธีขั้นตอนให้ดูครับผมว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะทดสอบหรือเรียกว่า adapt ให้ดูแล้วกันว่าเพื่อนๆเนี่ยจะรดน้ำแบบไหน เป็นวิธีที่ดีที่สุดครับผมไปดูกันเลยครับผม นะครับเนี่ยผมจะแนะนำเลยนะครับจากอุปกรณ์แรกก็คือตัวนี้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆเนี่ยนะครับมีเนี่ยใช้เป็นแบบนี้แนะนำไปหาซื้อนะครับตัวนี้ครับ เห็นไหมครับตัวนี้นี่จะเป็นรูแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นเกลียวเราสามารถไปหาขวดน้ำขวดลิตรนะครับใส่จุกนะครับและรดก็ได้นะครับแต่มันจะมีข้อเสียหน่อยก็คือขวดนะเวลาเราบีบมันก็จะบูบี้แล้วมันก็เป็นเสียงดังนะครับตอนหลังมันก็เริ่มเสียทรงครับผมนี่นะครับแต่ถ้าเพื่อนใช้แบบนี้มาเนี่ยดีนะครับแต่ผมแนะนำก่อนว่ามันจะมีข้อเสียก็คือน้ำแรงก็อาจจะต้องมา ดี ไอ วาย หรือถ้าไปหาอุปกรณ์ที่เขามีหัวต่อได้นะครับเป็นแบบสายยางให้น้ำมันแบบว่าลงตรงๆเนี่ยก็ดีเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำรูปแบบไหนที่ผมแนะนำครับผม เพื่อนๆดูนะครับ มันออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ พอเวลาเราลดนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ นะฮะเราก็สามารถนะครับที่จะ วนรอบนี้ได้เลย นะฮะ เราก็วนรอบ นะครับ วนไปเลยนะ พอน้ำหยด เราก็พอ นะครับไม่ต้องไปลดละ อันนี้ ปล่อยยาวๆเลยครับ นะครับวัน หนึ่งถึงสอง วันก็ได้นะครับถ้าเราถ้าถ้าถ้าเรากังวลนะครับสามวันก็ได้ครับผมว่ามันเอาอยู่นะถ้าแดดไฟเราไม่แรงอย่างผมเนี่ยมีสแลนกลางด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยซอฟต์ด้วยนะครับเพราะว่า อีกส่วนหนึ่งสำคัญเนี่ยนะครับก้าเนี่ยบางทีถ้าแดดแรงแบบเปรี้ยงเลยเนี่ยเราไว้จนเราลืมเก็บนะครับมันก็อันตรายนะครับไม่ว่าจะเป็นต้องเรียกว่าก้าทุกชนิดเลยนะครับถ้ามีสแลนมีอะไรกลางได้ก็ดีนะครับจนกว่าว่าต้นเนี่ยจะเริ่มมีใบแท้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราถึงเริ่มเอามารับแดดแบบว่าแสงแดดได้แบบเต็มที่เลยเนี่ยนะครับเป็นการเร่งเนี่ยอันนี้นะครับผมแนะนำเพิ่มเติมครับผมและนะครับครบถ้วนครับสิ้นถ้วนกระบวนการครับผมก็ถ้าเพื่อนชอบนะครับผมผมฝากครับกดไลค์นะครับผมกดแชร์ได้ครับชอบข้อมูลแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับผมมีคำถามมีข้อมูลสงสัยส่วนไหนพิมพ์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับหรือมีคำถามส่วนตัวครับผมต้องการปรึกษาเนี่ยก็พิมพ์เข้ามาใช้ส่วนตัวได้เลยนะครับดีด้วยครับจะได้นำคำถามนะครับหรือข้อมูลของเพื่อนๆเนี่ยมาต่อยอดอธิบายให้กับเพื่อนๆต่อไปเป็นรูปแบบนี้เนี่ยนะครับให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมและถ้าเกิดวันนี้ครับผมครับสุดท้ายครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับวันนี้นะครับสำหรับโปรเจกต์ครับเสมอมาเลยนะครับแหวนครับผมปัญญานะครับผมแหวนหนังสือครับรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับวันนี้เนี่ยจะเริ่มมีการจัดสั่งทำผลิตแล้วนะครับผม และรูปแบบของ อีบุ๊ก เนี่ยตอนนี้ก็จะเริ่มมีการอัปเดตแล้วก่อนที่นะครับจะมีการจัดทำเนี่ยรูปแบบของสั่งทำแหวนนะครับในวันที่เก้านี้ครับวันดีครับเลือกงามยามดีให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมและทั้งหมดถ้าสนใจครับรีบ inbox เข้ามานะครับตอนนี้เนี่ยง่ายๆครับผมได้รวมนะครับให้กับเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาเลือกไซส์ได้เลยเป็นไซส์มาตรฐานของคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะครับถ้าไซส์ใหญ่นะสามารถหานำไปปรับเปลี่ยนประยุกต์นะครับพันแหวนเนี่ยสามารถให้มันอยู่ได้มากขึ้นจะได้เวลา ไปนานๆนะครับเวลาเราอ้วนเวลาแบบว่าน้ำหนักเราขึ้นหรือ ไปนานๆแล้วแหวนมันจะได้ไม่ครอบนิ้วนะครับจะได้ปลอดภัยกับเพื่อนๆด้วยนะครับผมและทั้งหมดแล้วครับถ้าสนใจครับผมก็กด inbox นะครับตามหาได้เลยนะครับผมติดต่อกับทีมงานครับผมแจ้งนะครับสามขั้นตอนง่ายๆครับเรื่องสินค้าครับผมแจ้งชำระเงินครับโอนเงินนะครับยืนยันสลิปนะครับรอรับสินค้าได้เลย หนึ่งถึงสอง วัน หรือถ้าเป็นรูปแบบของ อีบุ๊ก เนี่ยก็สามารถเข้าอ่านได้เลยทันทีนะครับแล้วก็รอรับแหวนพร้อมกันครับผมและวันนี้นะครับผมอาร์ตี้นะครับแอดมินครับผมเพจรู้ยังสายเขียวครับการตลาดออนไลน์ครับแบบ New Normal ก็ลาเพื่อนๆไปเท่านี้นะครับขออวยพรนะครับให้กับเพื่อนๆครับผมทุกท่านเลยที่น่ารักนะครับผมคิดอะไรครับก็สมปรารถนานะครับจับอะไรครับก็เป็นเงินเป็นทองไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยความสุขตลอดไปครับสวัสดีครับ